วัสดีครับมื้อนี้ก็ไก่อายุครบ ยี่สิบ วันแล้วนะครับเนาะ ถ้าครบจริงๆก็จะช่วง สามทุ่มของคืนนี้นะครับ จะครบ ยี่สิบ ยี่สิบ วันเต็มๆนะครับ ก็ไปเบิ่งกันครับว่าไก่ ยี่สิบ วัน จะเป็นยังไง แต่ผมภูมิใจหลาย ดีใจหลายครับผม เห็นภาพนี้เนาะครับเนาะ นี่ครับ โอ้โห กินอาหารดีมาก ส่วนอาหารด้านบนก็ปั่นอยู่นะครับเนาะ ปั่นลงมานะครับตามท่อลงใน hopper แล้วก็ไหลไปตามท่อนะครับ ตามลายนะครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย นะ แน่นทุกแผ่น ไม่ว่าจะเป็นแผ่นอาหาร รางน้ำนะครับ กินเก่งครับพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ คนเลี้ยงไก่ก็ได้ยิ้มได้มีความสุขนะครับเนาะ เห็นน้องไก่กินดี ถึงกับขนาดต้องแย่งกันกินเลย <laughs> เออ ไก่ ยี่สิบ วันนะครับเนาะ โอ้ ตอนนี้พัดลมติด สิบเอ็ด ตัวนะครับ จะติดทั้งหมด เอ่อ คันไก่ใหญ่ก็ ยี่สิบ ตัวนะครับเนาะ เปิดเต็มที่ ยี่สิบ ตัวเต็มระบบ ก็สั่นในเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเห็นไฟมันก็แนมเด้อบัดนี้ เห็นไฟเห็นแสงไฟเพิ่นแนมจ้อง ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวชลนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้ามาใหม่จ้า